หมูกระทะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วครับรายการ
คุยกับหมอแล้วก็คุณพยาบา
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับคุณหมอ
ล การกินหมูกระทะให้ปลอดภัยปลอดจากเชื้อโรคไข้หูดับ
ใช่ครับเพราะว่ามันอันตรายจริงๆเนาะ
ใช่
เราจะเห็นได้จากข่าวที่แบบเฮ้ยกินแล้วเป็นโรคไข้หูดับบางคนแบบเสียชีวิตแล้วก็มีเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
มันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียชื่อ Streptococcus suis ซึ่งพบได้ในของดิบได้แก่หมูดิบ
อืม อืม
มาโชว์
เนี่ยอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ นะ
อ่ะ
โดยที่คนที่ไม่รู้เนี่ยเขาจะใช้ตะเกียบ คีบหมูดิบ
อืม
เสร็จแล้วก็ใช้ตะเกียบนี่แหละคีบเข้าปากด้วย
อืมซึ่งเชื้อโรคมันยังไม่ตายใช่ไหมคุณหมอเออ
เชื้อ ใช่เชื้อโรคมันก็เลยถ่ายเข้ามาในปาก
อ่า
ฉะนั้นวิธีกินให้ปลอดภัยคือเราต้องแยกกันระหว่างตะเกียบ ที่ใช้คีบหมูดิบ
อ่าตะเกียบนี้เนาะครับ
แล้วลงกระทะ
ใช่
กับอันที่สองเราจะใช้เป็นช้อนตะเกียบหรือช้อนส้อมนะครับคีบหมูที่สุกแล้วอะลงจานแล้วก็เข้าปาก
อืม ใช่คือเราจะไม่ใช้ตะเกียบคู่เดียวกันเนาะ
ใช่ไม่ใช้ตะเกียบคีบของดิบแล้วมาเข้าปาก
อ่า เออสำคัญเลยเราต้องฝึกกันนะคุณหมอเนาะ
ใช่ใช่เพื่อความปลอดภัยและที่สำคัญอย่าลืมล้างมือให้สะอาด ก่อนกินด้วยนะครับ ขอให้กินเนื้อย่างให้อร่อย